ครับ
ชิมเบิ้ง
สมมติแกงป่าแกงป่าตะวันฉายมันจะกินดู
อืม
แซ่บป่ะ
โอ้แสบแสบแสบ
เออ
อันนี้ไอ้ผงสดเกียร์ใส่
ชิมน้ำดูมันเป็นไง ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แกงป่า เออ เออมา โอ้โอ้มันก็เดือดอร่อยอร่อยให้น้องๆมาเบิ่งใกล้ๆตากล้องหน่อย เอาเยอะไหม
เอ่อสองคนพี่
สองคน
กินไม่เยอะหรอกสดน้ำอ่ะ
คนละ
โอ้
ซื้อพริกแกงแล้วยังแถมอีกครับผมบู๊คุณนะ ป้าดีดีครับ พริกแกงแล้วหอม ผักผักเล่ากันละนะ ครับเมนูมันนี้ครับตะวันฉายกินแกงป่าครับผมฝีมือวันฉลอง เบิ่งนะครับปลาไหลตัวนี้ สดๆมากๆเลยครับไม่น้องๆกินครับ ครับพริกแกงที่ซื้อมาครับผมเดี๋ยวเราก็มาตำของเราใส่อีกครับผม เดี๋ยววันไปกวดกันแกงป่า นะครับแค่นี้ก็มีกลิ่นหอมนะครับเนี่ยนี่คือแกงป่าสูตรวันฉลอง เดี๋ยว หอมแดงครับหอมแดงใส่ลงไปเลย รสดีครับ
เบาได้เบานะฮะ โอ้โอ้ บอ
มาหอม
บอ
เดี๋ยว
นี่พรีเซนเตอร์อายิโนโมโตะนะฮะ
นี่น้ำตาลทั้งหมด มันหวาน เดี๋ยวใกล้กันครับหอมมากครับผมหอมจริงที่แกงสมุนไพรครับเดี๋ยว น่ะนี่ครับเผ็ดผมก็กิน ว้าว เนื้อเพิ่งครับ ครับผมหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมใส่ลงไปเลยแกงแซ่บๆลองกิน เอ้ยหัวมันยังพอไหมพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับนี่ มาอีกแล้วมาพอจากว่าอีกแล้วครับแกงป่าปลาไหลนะครับ โอ้ย ก็พออยากออกกองกันเมียดาแหละ เดี๋ยวมันจะได้ดีอยู่ไม่ได้ใจ
ซอยสิซอยอ่ะ
แกงปลามันหอม หอมเนาะ
จะแซ่บครับ
แซ่บเดี๋ยวคนเย็นเป็นเอาเอาลองซิมันหน่อย จับเลย ปวดชนะจนมากแล้วผมชนะจนคนตำนานตำนานอีสานรู้จักหมดครับเจ้าพ่อหำหำสี เนี่ย อุ้ยสุดยอดครับ อยากไป
ถึงเครื่องถึงเครื่อง
ถึงเครื่องถึงเครื่อง น้ำเปื่อยโอ้อะไรยังวะ เฮ้ยเลี้ยงติดหัวมันแต่ดอก
ใส่นะ
ซิมน้ำก้อนก็ได้หรอกเอาตัวเอาตัวน้ำเอาตัวน้ำอะไรตัว
อ๋อที่ทางมันสิ
เก็บเอาใจห้วยบอกว่าจะให้เนื้อผมนะยังไม่ให้ผมเลย
ไม่เจอสักทีครับที่เพิ่งเจอวันแรกวันฉลอง เจอวันแรก
พรุ่งนี้ต้องจัดแล้วสามกิโลเสกสรรเอาไว้กินวันหลังครับเสกสรรก็ให้มาสี่กิโลถ้าตัวเองไม่ได้กิน
เออ โอ้
ไม่ได้คุยหรอก
สุดยอดเลย
แกงปลาแซ่บป่ะ
ครับครับ สุดยอด
ต้มไปกินแล้วแกงปลาไปครับแซ่บป่ะ
โอ้แสบแสบแสบ
เออ
อันนี้ไอ้ผงสดเฮียใส่ขึ้นมา
หัวนึงเดียว
บ่
ครึ่งกิโล
โอ้มาคือจ่วยจ่วยเยอะเลย
แซ่บมันแซ่บมันแซ่บใส่เครื่องมันครบครับผม
อ่ะกินแล้วข้อแห้งเลย
บ่แซ่บ
ข้อแห้งหมดอยู่
แซ่บ จวดป่ะ
จะว่าอะไรมาไปเมื่อไหร่เนี่ย
จีจีจี เอาว่าตักไหนมาเนี่ยแซ่บป่ะโอ้โหไม่เห็นหน้าเห็นตาได้โบนัสสองเด้งเจ็ดแสนแปด
สุดยอดครับเดี๋ยว
นี่ครับ
สวัสดีครับ เขาว่ามึงเอ็กใส่กูใช่ไหมมึงเอ็กมึงเอ็กไหม
ไม่ ไม่ ผมไม่เคยแอคพี่
กระตื้มนะกระตื้มนะเอาอะไรมาฝากเอาอะไรมาฝากมีปลาหมึกมีแห้งอะไรไหมมาจากได้นี่
อย่าครับ ปลาหมึกห้ามไม่
เอา
โอนโอนเดี๋ยวซื้อเนื้อ
เออวันหลังดีกว่าเอาไว้วันหลังเนื้อเยอะมากแล้วเอาไว้วันหลังเราวันหลังดีกว่า
ซื้อเนื้อ อ๋อใช่เหรออ๋อเออพี่นู้นก็
เออเสกสรรให้มาแล้ว
ไอ้แล้วใช่ไหม เออผมเห็นแล้ว
เนี่ยพี่พี่เอาปลาไหลมาสิบกิโลกินไหม
กินพี่
แกงป่าปลาไหลเดี๋ยวนี
อ้
โอื
ม้
ได้โบนัส
วันก่อน วันก่อนผมได้กินแล้วของพี่อะที่ต้มวันนั้นอ่ะ
เออ
อร่อยอร่อย
อันนี้แกงอันนี้แกง
อร่อยวันนั้นพี่
มีรายการอย่างนี้
น่าจะวันที่สี่สิงหาครับ
อีกนานอยู่เนาะกลับกลับเอาได้อยู่เอาได้อยู่
ใช่ ครับผม
ครับนี่น้องรักคือเก่าครับหยอกน้องเด็กชายเด็กชาย
อืม
อยากให้น้องๆมาเบิ่งใกล้ๆตากล้องหน่อย เอาเยอะไหม
เอ่อสองคนพี่
สองคน
กินไม่เยอะหรอกสดน้ำอ่ะ
คนละคนละอันพอนะ
ของอร่อยมันต้องเยอะๆหน่อย
ให้คนละอันครับนี่ ไป
<laughs> ที่ดีป่ะเนี่ย ไม่ โอ้
อยากให้น้องหน่อยครับ
ฝีมือพี่ลองฝีมือพี่ลองสุดยอดครับ
เปื่อยดอก
อร่อยจริง
ได้โบนงโบนัสมันก็ต้องมีเลี้ยงในค่ายบ้างเว้ย
ครับ
ครับ
เนี่ยบาทวะ
ฮะ ปวดขอเงินหาบาทอยู่ในปอมเพชรไหม
เมียบัตร
ไป
ได้แล้วพี่ได้แล้วครับ
มาเลยไปเออตู้กันหลายแต่ว่า
ครับขอบคุณมากครับ
ก่อนนะ
ลองชิมน้ำดูมันเป็นไง ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แกงป่า
อุ้ยอร่อยว่ะพี่
ฮะ
อร่อยว่ะ
เอาจริง ผ่านนะ เรียกว่าแกงป่ากับข้าวร้อนๆฮะ
อร่อยว่ะ
เนื้อมันก็หวานผ่านไหม
ได้ ข้าวร้อนๆน้ำปลาหน่อยนึง
ครับ เดี๋ยวนะ ไอ้น้ำมายังไอ้
ชิมเบื้อง
ชิมหมดเลยแกงป่าแกงป่าตะวันฉายมันจะกินดู
อืม
นะ
ร้อน
เอาดีๆ
อร่อยอร่อยพี่อร่อยอร่อย
อร่อยไหมแกงป่าแกงป่า
ดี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 
โอ้ยเครื่องถึง
ไหมขอจวดไหม
ชวนเลยพี่แก
ตะวันฉายมายัง
เทร่างกายอยู่ครับพี่
แกงที่เรานี้
กำลังมาป่ะ
กำลังมาเหลือเหลืออีกชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
โอ้ ร้อนร้อนร้อน
นี่ผมรอกินมาสี่ห้าเดือนแล้วเนี่ย
ครับลองดูลองดูร้อนๆกินเนื้อมันหวานอยู่
ผมได้ไง อุ้ยร้อนว่ะ
พี่เบาใจนะ ถ้วยนี้ก็ เนื้อสิบกิโลไปดูได้ก่อน เอาเพื่อนนะ เอาลองดูหน่อย มาอย่าพลาดก็
โอ
หม้อใหญ่หม้อใหญ่
้
ลองนี้
เอาเผื่อมาสุดสดสุดของหน่อย
สองสองดีดีต้มปลาไหลกิน
อ่ะ ถ่ายถ่ายรูปให้พี่หน่อย
เย่
กินหันหน้ามาหน่อย
เย่แล้ว
อ่ะ
ยังปลาไหล
สามรอบจะตายแล้ว
เก็บไปเลย
มาไหม
หากินหน้าเด้อ
อ้าววิ่งสิบรอบก็พอ
ตักไปตักในหม้อจะตักไรเด้อบ่นี่ตักเข่าไปหาถ้วยมาไหม กินน้ำร้อนก็แซ่บเนาะ
อืมครับขอฮะ
ได้เขาได้ โอ้ไหนบอกว่าไม่กินปลาไหลจะลื่นเหมือนปลาไหลครับ โอ้ตาดิ
พี่ พี่ดีสุดแล้วในค่ายอ่ะจริง ผมเข้ามาเนี่ยพี่ดีที่สุดแล้ว
เองได้ใจพี่ว่ะเองก็ดีว่ะเองเอาทุเรียนไหมพี่แต่เสียคิมไม่เป็นคนจ่าย
จริง
แกงเป็นหม้อเลยดีกว่า
ครับผมใส่หมดเลยเจ็ดกิโลครับห้ากิโลเจ็ดกิโลใส่เลย มันหอมแล้ว แต่ว่าปลาไหลสู้โกจกระจับ โมโนโกกุระกระเย่เนี่ย นี่มันกระโดด เย่ เอาอะไรให้มันกิน บ้านเขามักเด้ บ้านเขาชอบปลาไหล
ปลาไหล
เย่อ่ะสดสดสดเป่าน้ำเป่าน้ำ หอมเย่ อืมมา โอ้มันก็ดีว่ะ
อร่อย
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 เย้ เสียบเลย
ขอบคุณค่ะ
เขาอิ่มเขาตักเบิดเลยยัง มาเอาน้ำเขาอีกอยู่ไป ทำนี่แหละ ไป กินซ้ำนี่ละมึง
พอแล้วกินเท่านั้นแหละ
แกตีมวยกับแพ้ไปซ้ำนี่ละ เดี๋ยวหยอกน้องหยอกนุ่ง เย้ ถ้วยใหญ่นี้นะครับผมจะให้พระเอกของครับตะวันฉายเงินให้ยืมไม่ถ้วยใหญ่พี่ตะวันฉายถ้วยใหญ่ๆฮ้อนๆขอนอนเนี่ยเจี๊ยบ